น้ำเราเนี่ยจะต้องติดไว้ท้ายรถเราเลยท่านเจ้าของโครงการจะต้องติดน้ำไว้ท้ายรถเลยนะ ขวดเล็กๆน่ารักน่ารัก และอีกอย่างหนึ่งที่เราแบ่งปันมาโดยตลอดสำหรับท่านเจ้าของโครงการที่เราจะต้องมีไว้ในรถคืออะไรรู้ไหมจำได้ไหม ใครจำได้ นะไม่ใช่ว่าไปวางมาดอะไรใหญ่โตอะไรงั้นเอ้ยฉันคือเจ้าของโครงการฉันจะมาอ่าอ่าส่งน้ำหรือฉันมาจะมาสวัสดีลูกค้าก่อนได้ยังไงไม่ใช่นะทักทายกันปกติไม่ว่าเขาจะอายุมากอายุน้อยนะครับสวัสดีทักทาย นะแล้วก็ส่งน้ำให้กับเขา นะครับ ถ้าน้ำเย็นๆได้ยิ่งดีแต่ของเราอยู่ท้ายรถอาจจะมันคือยังไงมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากอยู่แล้วแหละนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีนะโยงกลับไปในเรื่องของสิ่งที่ผมพูดคือในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดด้วยนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่จะต้องมีและเตรียมไว้เลยนะในรถแล้วก็ติดไว้กับตัวเองเนี่ย ในกระเป๋าที่เราสะพายกลับไปกลับมานี่คืออะไร โอ้โหจะมีท่านเจ้าของโครงการใครคนไหนจำได้บ้าง นะครับพี่พรศักดิ์คืออะไรครับแบ่งปันให้กับทีมงานเราหน่อยสวัสดีครับคุณฉานคุณพีรพัฒน์ คุณรัตยานะครับคืออะไรทีมงานเรารอฟังอยู่นะ ตอบมาว่าล่มเครื่องคิดเลขเกือบถูก เกือบถูก นะ ทำน้ำยี่ห้อโครงการอ้าวทำน้ำยี่ห้อโครงการก็ดีก็ได้เหมือนกันครับก็โอเค อ่าแต่ว่าน้ำนี่เราบอกไปแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะให้ทีมงานเรามีที่ผมถามนี่คืออะไรที่เราจะต้องมีเลยมันไปสัมพันธ์กับกฎแห่งแรงดึงดูด จัดไปที่เราบอกว่ามีเยอะๆใครจำได้บ้างพิมพ์มาเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะครับข้อนี้เป็นสิ่งดีๆที่เราอยากให้ทีมงานนะอยากให้ทีมงานเราเข้าใจอยากให้ทีมงานเรามีโมเมนต์อยากให้ทีมงานเราเข้าใกล้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดมากที่สุดมากที่สุด แสดงว่าคิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกใช่ไหมถ้าคิดไม่ออกก็เฉลยเลยดีกว่า นะครับ นอกเหนือจากน้ำที่เราจะต้องมีท้ายรถแล้วพวกร่มพวกแรงเนี่ยคืออีกส่วนหนึ่งอ่าเรามีเพื่อไว้ให้กับลูกค้าไว้เพื่อดูแลตัวเองอะไรต่างๆนานาแต่เราพูดถึงในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดให้มันสัมพันธ์กันเลยคือใบจอง ใบจอง สำหรับท่านเจ้าของโครงการไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่คือสิ่งที่เราจะต้อง โอ้โหถ่ายเอกสาร นะครับปริ้นไว้เยอะๆเลย เขาเรียกว่าพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งนี่พร้อมเปิดจองทันที พร้อมรับทรัพย์ทันทีมันคือกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วเขาจะส่งสิ่งดีๆมาให้กับเรา นี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้ตั้งแต่แรกนะ เราเห็นภาพแล้วเอ้ยห้าหลังเองจิ๊บจิ๊บห้าคนเองห้าครอบครัวเองใบจองเรามีเป็น นั่นบึ๊บนะครับมีเป็นแฟ้มๆมีมหาศาล นะครับพอเราเห็นใบจองเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าจะมาแล้วนะเราจะได้เขียนใบจองนะนะยิ่งเรานึกภาพที่เราได้เขียนใบจองนะครับเห็นภาพที่เราลงตัวเลขนะ ห้าพัน บาทรับเงินจองเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่น บาทรับเงินจองเรียบร้อยแล้วมันคือการที่เราเทรนสมองของตัวเองในเชิงบวก โอเคไหมครับใบจองปริ้นไว้เยอะๆนะถ้าวันนี้เราจะ จัดสักร้อยหลังก็ปริ้นไว้สักสองร้อยสักสองร้อยชุด <laughs> โอเคนะครับมีไว้